อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ กันทรลักษ์ District Sisaket Province Thailand ถือว่าเป็นอำเภอที่เจริญมากๆนะครับ ถ้าไม่นับรวมอำเภอเมืองศรีสะเกษ อำเภอกันทรลักษ์ เป็นอำเภอที่เจริญที่สุดของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ในบรรดาอำเภอรอบนอกนะครับ ไม่ใช่อำเภอเมืองนะครับ กันทรลักษ์ถือว่าเป็นอำเภอที่เจริญที่สุดนะครับ ทางหน้าสีขาวๆเป็นศาลหลักเมืองกันทรลักษ์นะครับ ตอนนี้ก็มาใช้วงเวียนแล้วนะครับ เขาจะให้รถในวงเวียนไปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นรถมาทางนี้ก็ต้องจอดก่อนนะครับ รถในวงเวียนไปแล้วรถ ด้านนอกก็เข้าวงเวียนนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านอ้อมวงเวียนนะครับ ทางนี้เข้าเมืองกันทรลักษ์นะครับ ทางนี้เข้าตัวอำเภอ ทางนั้นก็เป็นศาลหลักเมืองนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านขับอ้อมมาทางนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศของอำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ